มะเมียกับมะโรง
ค่ะ
นะคะ เราก็ดูทิศทางก่อนว่ามันชงกับมะเมียมะโรงไหม อันนี้ชงนะคะ จริงๆแล้วการชงพื้นที่กับคนเนี่ยมีผลน้อยมากเลยนะคะ ถ้าไม่มีองค์ประกอบตัวอื่นแต่อันนี้มีองค์ประกอบ
ค่ะ
ประวัติของบ้านเนี่ยหมอเข้าที่ไหนต้องดูประวัตินะคะ ประวัติของบ้านก็คือดินที่เอามาถมเป็นดินที่ไฟไหม้เผาคือไฟไหม้ไปหมดแล้วก็เลยไปเอาดินตรงนั้นมา มีคนตายด้วยนะคะ อันที่3ไม้ซื้อเข้ามาอีกทีหนึ่งบ้านที่มีคนตายจริงๆไม่มีบ้านไหนที่ไม่มีคนตายนะในหลักของศาสนา แต่บ้านหลังนี้มันเก่าเกินนะมันตายทับตายถมนะคะคือจนไม่มีใครอยู่แล้วก็ไปซื้อออกมาแล้วก็เอาไม้นั้นมาก่อสร้างด้วยกระแสของความตายตรงนั้นทำให้ลักษณะพออาจารย์เข้าไปปั๊บก็ดูนะตอนแรกก่อนอื่นคือไม่รู้ว่าคือเป็นความสับเพร่าของเราความรู้น้อย ไม่รู้ว่าขนาดโลงศพมันกว้างยาวเท่าไหร่นะก็ถามลูกศิษย์ที่ไปด้วยลูกศิษย์เขาก็เช็คเลยนะคะอาจารย์ถาม พอรู้ปั๊บเราก็มาคำนวณสัดส่วนปรากฏว่ามันเท่ากับห้องพักพอดี นะว่าเป็นสัดส่วนของโลงศพไม่ใช่ว่าบ้านเป็นเล็กนะคะหมายความว่าเราขยายออกมาแล้วอะเป็นสัดส่วนของโลงศพทุกห้องเลยเพราะฉะนั้นอพาร์ตเมนต์นั้นจึงร้าง
ค่ะ
และ องค์ประกอบด้านนอกยังมีอีกคือตรงโรงพยาบาลอยู่หลังโรงพยาบาลและตรงกับประตูโรงพยาบาลเนี่ยเป็นทางออกของศพ นะคือแหมมันสอดคล้องมันลงมาที่เดียวเลยมากองอยู่ตรงนี้นะคะ เพราะนั้นทุกอย่างมันก็มากองอยู่ตรงนี้ในความที่ลักษณะของความตายมันเข้ามาดังนั้นชงปะทะสิ่งร้ายๆเนี่ยมีผลหมดทั้งนั้นที่ปกติชงทั่วไปเนี่ยอาจารย์ไม่กลัวเลยนะคะไม่ได้รู้สึกว่ามันจะมีผล แต่ที่นี่มันจะมีผลทุกอย่าง นะคะแล้วห้องทุกห้องเนี่ยล้างแล้วมันดูวังเวงเราก็กลัวนะคะคือเราก็ไม่ได้เป็นพิเศษกว่าคนอื่นเราก็กลัว
ค่ะ <chuckles>
นั่งคุยกันข้างนอกได้ไหมกลางแจ้งไม่คุยข้างในกลัว
ค่ะ
แล้ววิธีปรับเนี่ยเราต้องเปลี่ยนดินใหม่ทั้งหมดนะคะแล้วปรับโครงสร้างของห้องใหม่ทั้งหมด
ค่ะ
คือต้องปรับใหม่หมดเลยอะค่ะ
แล้วอย่างเนี้ยที่มีทำเลของการตายหรือว่าทำเลของการฆ่ากันตายเนี่ยอันนี้ถือว่าเป็นทำเลที่เสียหรือเปล่าคะอาจารย์
ทำเลเมื่อเร็วๆนี้เองนะคะก็เขาบอกเขาไปซื้อบ้านมา แล้วก็โดยไม่ได้ดูบ้านแล้วมารู้ประวัติที่บ้านทีหลังว่ายิงกันตาย
ค่ะ
นะคะแล้วก็ภรรยานี่ยิงสามีตายหน้าบ้าน นะ แล้วบ้านก็อยู่หลังศาลอยู่แล้วซื้อแล้วทำไงดีก็ อาจารย์ก็ไปนะฮะพอเข้าไปปั๊บเนี่ย ประตูทางเข้าบ้านมี2ด้านเท่าๆกันนะคะคุณโยคือบ้านเข้าด้านข้าง
ค่ะ
นะประตูใหญ่เข้ารถแล้วก็ด้านหน้าซอยนี่อยู่ด้านหน้าแต่ด้านข้างเป็นทางจอดรถของศาล
ค่ะ
บ้านหลังนี้อยู่หลังศาล นะศาลเจ้าแม่ เอาองค์หนึ่งนะคะแล้วก็มีประตู2ทางนี่รั่วแล้วนะคะทางที่เข้ามาเป็นทางแคบอีกแล้วเหมือนทางเข้าสู่ศาลป่าช้า
ค่ะ ค่ะ
นะ เราสามารถรู้ได้เลยว่าเขายิงกันตายตรงไหน
อืม
เพราะในบ้านมี3แพร่งในตัวนะคะและลักษณะของทุกห้องเป็นสัดส่วนของโลงศพ นะคะ
อืม
แล้วห้องข้างบนเป็นรูปสามเหลี่ยมอีก
อืม
นะแล้วก็เจ้าของบ้านก็อยากจะให้บ้านสวยก็ตกแต่งเป็นซุ้มโค้งเข้าสู่ศาลอีก
อื
นะคือทุกอย่างมันเป็นองค์ประกอบหมดเลยนะบ้านหลังนี้มีการฆ่ากันตาย ทีนี้ทำไงเราก็ปรับ เพื่อให้ลบสัดส่วนของความเป็นโลงศพก่อน
ค่ะ
คืออาจจะต้องรื้อกำแพงตรงนี้ทำตรงนั้นส่วนห้องที่เป็นสามเหลี่ยมให้เป็นห้องพระนะนอนไม่ได้ อะไรเงี้ยนะคะคือเราปรับนะตีห้องบ้านให้ขยายออกไปแทนที่บ้านเป็นบ้านแคบให้เป็นบ้านกว้าง
ค่ะ
นะแล้วก็ทำบ้านให้โปร่งคือลักษณะการแก้ไขมันมีอะค่ะ
อืม
แต่ว่าต้องทิ้งของเดิมคือเราจะไปเอาของเดิมไม่ได้
อืมค่ะ
คือมีอีกแห่งหนึ่งนะก็ฆ่ากันตายเหมือนกันนะแต่อันนี้ไม่แนะนำให้เข้าไปอยู่เพราะว่าผู้ที่ซื้อหรือผู้ที่อยู่เนี่ยเขาเป็นผู้หญิงทั้งบ้าน
ค่ะ
แล้วก็สถานที่ที่ไปเนี่ยในอดีตเนี่ยเป็นสถานที่อบายมุขซ่องสุม นะคะซ่องสุมบุคคลนะคะไม่ใช่ซ่องสุมบุคคลก็ไปซ่องสุมกันสูบบุหรี่ใส่อะไรแล้วก็ฆ่ากันตายที่นั่น
ค่ะ
ทีนี้พอเราสังเกตดูแล้วเนี่ยว่า คนที่มาอยู่อาศัยเนี่ยไม่แรงพอ
อืม
นะคะและการปรับใช้ค่าใช้จ่ายสูงเกินกำลัง
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าปรับไม่ได้นะคะแต่มันสูงเกินที่จะไปลงทุนอย่างนั้น
อืมค่ะ
นะสูงเพราะคุณต้องรื้อใหม่หมดเลยแล้วทำออกมาใหม่ให้มันเป็นบ้านถ้าว่าสร้างบ้านใหม่ไปสร้างบ้านเลยดีกว่า
ค่ะ
ก็ไม่แนะนำ
อืม
แต่ไม่ได้หมายความว่าบ้านหลังนั้นที่มีการฆ่ากันตายคนอื่นอยู่ไม่ได้ ต้องมีกำลังนะกำลังทรัพย์กำลังของในตัวที่แรงพอในด้านอาชีพหรืออะไรก็แล้วแต่
ค่ะ
ไม่ใช่อ่อนอย่างที่บุคคลที่เราไปได้อย่างนี้เราก็ไม่แนะนำอะค่ะ
ค่ะอันนี้ดูเหมือนว่าจะเป็นเรื่องของเฉพาะคนใช่ไหมคะแล้วโดยวิธีทั่วๆไปมีวิธีการแก้ทำเล
ใช่ค่ะ
ที่เป็นทำเลที่ตายแบบนี้บ้างไหมคะอาจารย์
คือโดยทั่วไปเนี่ยคือเราต้องลบของเดิมก่อนนะคะคือทำเลที่ตายมีการตายมีการฆ่ากันตายที่ต่างประเทศก็ค้นพบนะคะคือฝรั่งก็ไม่ถือไปซื้อบ้านที่มีการยิงกันตาย
ค่ะ
จริงๆแล้วการยิงกันตายเนี่ยมันจะมีพฤติกรรมที่เหมือนเดิมนะคะบ้านที่เพิ่งไปมาหยกๆในประเทศไทยเนี่ยก็ยิงกันตาย2ครั้ง
ค่ะ
นะที่บ้านที่ต่างประเทศที่ไปดูเนี่ยก็ยิงกันตาย2ครั้งโดยสาเหตุแบบนี้คือผู้หญิงเป็นคนยิง
อืม
นะคะถึงครั้งที่3ก็ไม่กล้าไปอยู่ละ นะคะคือในลักษณะแบบนี้เนี่ยเราปรับทำเลใหม่ทั้งหมดนะคือปรับใหม่หมดซึ่งเขามีกำลัง
ค่ะ
อันนั้นคือที่ต่างประเทศคือปรับห้องสลับห้องหมดใหม่ทั้งหมดเลย เดี๋ยวนี้ก็อยู่เป็นสุข
อืม
อีกหลังหนึ่งนะคะเป็นลักษณะอยู่ทางภาคเหนือของเรานี่เองนะคะคือตายเป็นทอดๆผู้ชายทุกรุ่นตายหมด
ค่ะ
นะคะแล้วที่เขามาติดต่อเนี่ยคือกำลังมีแฟนกำลังแข็งแรงอย่างดีเลยนะคะพอเริ่มเป็นแฟนแต่มั่นจะแต่งอ้าวเกิด เป็นคนพบว่าเป็นโรคใดโรคหนึ่งเนี่ยโรคเกี่ยวกับตับซึ่งอาจจะมีชีวิตอยู่ไม่ยืนยาวเขาเอะใจแล้ว
อืม ค่ะ
เพราะว่าเราก็เลยไปดูทำเลตรงนั้นนะคะ ส่วนใหญ่แล้วทำเลที่เกี่ยวกับความตายเนี่ยมักจะมีลักษณะคือเป็นหยินที่แรงมาก มืด เป็นหลุมคือลักษณะตรงนี้เขาเป็นบ้านกึ่งรีสอร์ทนะคือเขาทำรีสอร์ทด้วย
ค่ะ
เทลงมาหาเป็นหลุม
อืมค่ะ
เรานึกถึงสมัยสงครามเนี่ยโยนศพลงไปในหลุมค่ะมันเป็นหลุมชันนะคะมันไม่ใช่หลุมแต่เป็นแอ่งกระทะแอ่งซับอย่างที่พูดกันมันเป็นหลุมลงไปเหมือนโยนศพลงไปอะค่ะนะคะแล้วก็ล้าวในตำแหน่งผู้ชาย
ค่ะ อ๋อค่ะ อื
คืออาคารทั้งหลังเนี่ยร้าวในตำแหน่งผู้ชาย แล้วดินก็ทรุดในตำแหน่งผู้ชายนะคะและมีเนินทำเนินดอกไม้เอ๊ะเนินนี่มันเหมือนปลูกเนิน
ค่ะ อา
รวมฝังศพคือห้องไม่เป็นแต่เนินเป็น
ค่ะ
อย่างนี้ค่ะคุณจะสังเกตไหมมันจะมีอะไรที่เกี่ยวพันเช่นเนิน รูปโครงสร้างของห้องนะคะแม้กระทั่งโรงงานบางแห่งนะคะคือเขาจะมีหีบใส่ของเพื่อส่งนะคะกล่องเหมือนโลงศพเด็กอีกเหมือนกัน
ค่ะ อืม
เราก็นะคะคือช่างมองเหลือเกินนะคะ การแก้ไขคือล้างสิ่งเหล่านี้ออกให้หมดไงคะเพื่อให้เกิดความสว่างไสวความสดชื่น ส่วนทางที่เหมือนเป็นหลุมเราปรับให้ลาดอ่อนโยนคือให้ขุดดินออกไปให้ลาดให้ดูกว้างขึ้นกลายเป็นแอ่งซับ
ค่ะ
คือทุกอย่างเนี่ยเราล้างของเดิมโดยปรับพื้นที่โดยรอบข้างในและปรับห้องและพื้นที่ที่เป็นเหมือนกับ อาจจะเปลี่ยนห้องนอนเป็นห้องนั่งเล่นเปลี่ยนห้องนั่งเล่นเป็นห้องนอนคือต้องเปลี่ยนสลับห้องให้หมดเลยอะค่ะ
ค่ะ
ก็ตอนนี้ก็อยู่ดีแล้วก็เปลี่ยนชื่อ รีสอร์ทให้สอดคล้องกับดวงชะตาของผู้ที่อยู่
ค่ะ
อันนี้จะเกี่ยวพันกันหมดแล้วต้องเช็คดวงเช็คอะไรด้วยนะคะทุกอย่างเลย